ช่องนี้อ่ะ อ๋อเนี่ยโค้งไม่ใช่เลี้ยวขวามันโค้งเฉยๆนะ
ใช่มันโค้ง
ลงไปนี่แหละแต่มันโค้ง นี่เข้าจังหวัดแพร่เนาะ
ใช่เข้าจังหวัดแพร่
เข้าแพร่
บอกแล้วเราไม่เคยเข้าจังหวัดไหน
เข้ามาเขตเขาแล้วหนาวเลยนะ
อ๋อไม่ทันละ
ขนาดยังไม่เย็นยังอากาศเย็นแล้ว
ไฟแดงก็ได้
บ้านอะไรบ้านฝ้ายเหรอ
สี่แยกบ้านฝ้าย
ไม่เคยได้ยินเลย
สี่แยกบ้านฝ้ายนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องนัทชาแนลนะครับเด้อมื้อนี้มื้อนี้มาเที่ยวเหนือครับมื้อนี้มาเที่ยวเหนือ ครับมาเที่ยวเหนือมาเที่ยวผิดละครับอันทั้งอันแพร่ทั้งอัน พะเยาผิดละครับมาพะเยาผิดละ ครับ มาหลายมืออยู่ อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กดติดตามไปนะกดบักกระดิ่งพร้อมด้วยครับเด้อ ผมเป็นผู้ติดตามน้อยๆหนึ่งช่องน้อยๆก็ทางกดติดตามให้เนี่ยให้มันช่องใหญ่ๆเนี่ยจังน้อย ครับ หาเมืองคลิปนะครับเด้อคลิปคลิปแล่นทั้งเขากับคักกันได้ครับผมรุ่นเต็มที่เลย
เขียวแล้ว
อันนี้อยู่สี่แยกบ้านฝ้ายนะครับเด้อ แพร่ครับแพร่ จังหวัดแพร่ว่าเขา มาผ่านหลายจังหวัดบ่ได้เขาจังหวัดจักมอง มิได้ออกไปตลอด
อย่ามาทวงหนี้
อ๋อ ยังเหลือสองชั่วโมงนะ
ก็สองชั่วโมง
อ๋อเมื่อกี้เหลือโอ้เมื่อกี้เหลือสองชั่วโมงกว่าแล้ว สองชั่วโมงยี่สิบแปดนาทีเนาะ เนี่ยสองชั่วโมงเต็มเต็ม
แมคโคร
โอ้มันโคบ่ะ โคมันโค โอเคแม่โคแพ้เท่เนาะ เนี่ยพะเยานะน่าน
ตรงไป
เชียงราย
ตรงไปตรงไป
สนามบินแพร่ นี่เราเลี้ยวซ้ายเลยเฮ้ยเข้าสนามบินเลย
เข้าสนามบินทะเลสาบ
พอตกเวรลบเพลงออกนั่นมีเพลงติดลิขสิทธิ์นั่นนี่
ติดไหม
ติด
อืม นี่เนี่ย เดี๋ยวเนี่ยเนาะ
เลี้ยวอะไรจะไปสนามบินก็ยังพูดกันอยู่
เออเดี๋ยว เออ มันเป็นสนามบินนะ ต้องแยกหน้านะ
แยกหน้า
โอ้ย โอ้ย
ป้ายมันก็บอกอยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย คนละขับขับผิดไปเลยนะครับ
อีกสามร้อยเมตรชิดซ้าย
คำสั่ง เดี๋ยวที่เดียวสนามบินพี่เที่ยวบินเดียวเลย
เฉียงซ้าย
ขี่ไปลงเทียบแล้ววันนี้
ขับต่อไปอีกสิบแปดกิโลเมตร
ว่าไม่ใช่สนามบินแพร่เหรอ
จ้ะ
แล้วทำไมพี่ต้นไม่ไม่มาลงแพร่ลงทำไมลงเชียงรายเชียงรายใกล้กว่านะ
น่าจะ
เนาะ นี่ก็สองชั่วโมงแล้วชั่วโมงนึงพี่ต้นมาเชียงรายเนาะ เชียงรายชั่วโมงนึงอันนี้สองชั่วโมงไม่ใช่เชียงรายใกล้กว่า อ๋อ ต้นไม้สวยต้นไม้สวย เขา รถหนูมันวิ่งดีในทางไกลนะ
ค่ะ
รถหนูมันวิ่งดีจริงทางไกลนะ นะ เก้าร้อยแล้ว ก็ถูกกว่าแล้วไหมนะถ้าเราวิ่งเนาะ เนี่ย
อืม
ถูกกว่ารถคันของเราเนี่ยนะคันใหญ่นะ
ยังก็
น้ำมันถูกกว่ากันนะ
เป็นยังก็
น้ำมันน่ะถูกกว่ากัน
แม่ไม่เข้าใจพ่อพูด
อ๋อก็พ่อก็บอกว่าน้ำมัน
ถูกกว่ากันกับคันใหญ่ของเราน่ะ
มันถูกกว่ากัน
โอ้กับปิกอัพเหรอ
อ่า
โอ้ก็ถูกกว่านี่นะพ่อ
อันเนี้ย
บ้าน
มาเนี่ยเติมเท่าไหร่นะเก้าร้อยนะ เก้าร้อยสามสิบ
เก้าร้อยสามสิบ
ประมาณพันหนึ่งอ่ะ ถึง
พะเยา
พันพันพันสองนี่แหละ ตีไว้พันสองอ่ะ ไปกลับ ไอ้รถรถรถหนักนั่นแหละเรามาเนี่ยรถหนักนะ ไปกลับก็สองพันกว่า ถ้าพี่อัพก็ตกโอ้พี่อัพเท่าไหร่อ่ะ สี่พันนั่นแหละ
เออ
เกือบห้าพันนั่นนะ
เออ
คันนี้ถูกกว่าเยอะเลย เบนซินก็จริงแต่ถูกกว่าเยอะ <coughs> พี่วับเราไปกลับเท่าไหร่แม่
หืม
สี่พันนะสี่พันกว่าบ้านเราน่ะ
อะไร
ไม่ใช่ห้าพันเหรอ
ห้าพันนะ
อืม
ไม่ถ้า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 คิดอย่างนี้มันก็ห้าพันอยู่ถ้าถ้าคิดถ้าคิดอย่างเอน้ำมันเต็มถังแล้วค่อยเติมน่ะมันก็ประมาณสี่พันนั่นแหละพอ เพราะว่าเราวิ่งมาแล้วเราค่อยเติมน้ำมัน
อืมเนาะ
อืม
ว่าครึ่งก็ครึ่งเพราะว่าเนาะอันนี้อันนี้หมดไปแล้วพันถ้าถึง ถ้าถึงจุดหมายก็อยู่ประมาณพันสองเนาะ
เพราะว่ารถปิกอัพเราน่ะพูดตรงๆกับเต็มเต็มก็ถ้าน้ำมันเกลี้ยงถังแล้วเราเติมเต็มถังแล้วเราวิ่งถึงบ้านเราเลยนะ
ไปกลับ อืมสองพันกว่าบาทนะ
เออสองพันกว่า
อืมเนาะ
อืม
ประมาณนั้นเกินกันครึ่งต่อครึ่งเนาะ ไม่ครึ่งเท่าไหร่หรอกแต่ว่า อันหนึ่ง สองพัน สองพันสองพันสี่อันหนึ่งสี่พันเนาะ
อืม
สี่พันประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อีกพะเยาหนึ่งร้อยสี่สิบสามกิโล